นะไว้เจอกัน บ้านเกิดเลยนะครับ ของคุณนิรุต ว่าที่ผู้สมัครสสนะครับ ลูกชาวนาชาวนามืออาชีพนะครับ ที่จะอาสาลงสมัคร วันนี้ก็จะพาหัวหน้าพรรคนะครับ คุณพิธา อ่า เยี่ยมเยียนพี่น้องประชาชนนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
กำลังสนุกเลย
อ่านะครับ ผมว่า ถ้าคุณนิรุตได้เป็นสสนะฮะ น่าจะเอารถคันนี้เข้าสภานะครับ ไม่ได้ไปม็อบนะฮะ ไปทำงาน <laughs> ส่งพิธาเป็นนายกกันนะครับ ทุกคน การเกษตรของเราจะได้เปลี่ยนไปสักทีนะครับ ชาวนาลืมตาอ้าปากได้ ไม่ต้องรอการสงเคราะห์นะครับ แต่เป็นเกษตรกรที่ขับเคลื่อนประเทศ เพราะเป็นหัวใจของประเทศของเรานะครับ อ่า อ่าพี่โชคครับ พี่โชคทักทายหน่อยครับ
สวัสดีครับ ผมโชคดีสายพันลาภนะครับ ผู้สมัครสส วันที่สมัครสสเขตสามพิษณุโลกนะครับ วันนี้มากับสสอ๋องนะครับ แล้วก็หัวหน้าพรรคนะครับ ซึ่งมาลงพื้นที่นะครับในเขตสามนะครับ ของนครสวรรค์นะครับ เรามา ช่วยกันนะครับ ดูพี่น้องประชาชนที่เดือดร้อนนะครับ เรื่องเกษตร การเกษตรนะครับ ซึ่งพี่รุตนะครับ ก็จะเป็นว่าที่สมัครสสเขตสามก็ฝากพี่น้องนครสวรรค์นะครับ เป็นกำลังใจให้พี่รุตด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
อ่านะครับ ก็เมื่อเช้าเราไปพิจิตรมานะครับ
อ่า
พิจิตรก็ไปดูปัญหาที่ดิน
ครับผม
ที่ต่อเนื่องมาจากวังทองเลยนะครับ ว่ามันอยู่ดีๆเนี่ยมีการประกาศให้มีพื้นที่ป่าเนี่ยแล้วก็ไปทับที่ทำกินของพี่น้องประชาชน
ครับผม
นะครับ แล้วก็มีเงื่อนงำของการออกพรบเหมืองแร่ด้วย อันเนี้ยเดี๋ยวเรื่องนี้พรรคเราตามติดแน่นอนนะครับ อ่ะเดี๋ยวอย่าดูผมเลยไปดูพิธาดีกว่า ใน แล้วก็ที่อยู่ข้างๆพิธานะครับ ก็คือ คุณกิตตินิรันดร์นะครับ นครสวรรค์ เขตหนึ่ง ขอโทษนะครับ ผมไม่มีไม้กันสั่นนะครับ โอ้โหภาพสั่นขนาดนี้ บอกกันเลยครับว่า นี่ฮะ
เขาต้องถือมือไหมยืนนะ
นี่เรามีขบวนน้องๆวัยรุ่นนะฮะขี่นำด้วย
นี่จะเป็นคนรุ่นใหม่นะครับคะแนนของเราทั้งนั้นเลย
ไปโดนไปเลยแทงแล้ว
อ่าแล้วก็มีทนายดุษฎีบัวเขียวนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พิจิตรเขตสอง นะครับเมื่อเช้าเราไปลงพื้นที่ที่พิจิตรเขตสองมานะครับ อ่า โอเคนะครับเก็บบรรยากาศมาฝากกันว่าตอนนี้สสอ๋องนะครับ มา ติดตามนะครับหัวหน้าพรรคก้าวไกลนะครับมาลงพื้นที่กัน และผมมั่นใจว่าไม่มี ไม่มีนักการเมืองคนไหนเข้าใจเรื่องข้าวเรื่องน้ำเรื่องที่ดินเท่าพิธาแล้วนะครับ มีแม่น้ำยมนะครับปิ่มๆเลยฮะ
รถบนสะพานนี่แหละ
อ่า
โชคเดี๋ยวเราถ่ายรูปจากข้างนอกเข้ามาด้วยนะ
เดี๋ยวรถไหลเดี๋ยวรถ
ข้างๆรถเบนซ์เราไม่ทันเลยมึง
โอเค
นี่เลย ยังยังไลฟ์อยู่ปะ
อ่ะ
ครับพี่น้องเกษตรกรแล้วก็ชาวนาที่ฟัง Facebook Live ของหมออองครับผมว่าเราถึงเวลาแล้วนะครับที่จะต้องส่งชาวนาเข้าเป็นสสอย่างพี่นิรุตนะครับสสชาวนา
ครับ
เพื่อที่จะให้ไปเปลี่ยนจากเกษตรกรให้กลายเป็นผู้ประกอบการพี่น้องประชาชนลองคิดดูดูดีๆครับพี่น้องเกษตรกรลองคิดดูดีๆประเทศไทยมีชาวนาที่ส่งออกได้อยู่กี่คนครับ
อืม
มันถึงเวลาที่ต้องเปลี่ยนจากเกษตรกรเป็นผู้ประกอบการให้เขามีอำนาจในการต่อรองและให้มีชาวนามีเกษตรกรไทยๆเยอะๆที่จะสามารถส่งออกได้ด้วยตัวเองโดยที่ไม่ต้องพึ่งลงไม่ต้องพึ่งปัวไม่ต้องพึ่งยี่ปัวไม่ต้องพึ่งโรงสีเพื่อที่ทำให้ออกได้นั่นคือวิธีในการที่จะปลดล็อกปลดล็อกเกษตรกรออกจากความยากจนครับถึงเวลาที่จะให้ชาวนาเข้าไปเป็นปากเป็นเสียงพี่น้องจะเห็นว่าพรรคไหนที่มีว่าที่ผู้สมัครขับรถอีแตนได้อย่างนี้ไปหามาแข่งดูครับเดี๋ยวผมจะลองดู
โอเค
ครับผมเดี๋ยวผมไปจัดผมไปจัดแข่งรถเลยมา มาเลยครับผมครับขอบคุณมากขอบคุณมากครับผม
<laughs> ครับ โอเคนี่รถพี่รุดเองเลยนะครับ
อ่าอันนี้รถของน้า
มันต้องมีทะเบียนรถไหมครับเนี่ย
ผมไม่มีครับผม
<laughs>
มีครับมีข้างหน้า
อ๋อมีอยู่ข้างหน้านะครับ
เชิญเชิญเชิญ
ครับ
ภาพสวยภาพสวยภาพสวย ผมไม่สวยเลยนี่
เยี่ยมนะเยี่ยมนะขยับนิดนึงครับ เปิดเปิดเปิดแมสนะครับเปิดแมสลูกหนึ่งเปิดแมส เดี๋ยวเพิ่งเข้านะครับอ่าหนึ่งสอง
นี่ ชาวนามันต้องเท่อย่างนี้ครับ
โอเค เยี่ยมเลยขอบคุณมากครับผม
โอเคนะครับฝากเก็บมาฝากกันเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวลงพื้นที่ต่อก่อนครับ